สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล ไป เราจะออกไปบ่อกบกัน ออกไปบ่อกบ ออกไปบ้านสวนกัน โดยรถไถ <laughs> โดยรถไถของน้องเตบอมครับ ให้ยายนั่งไหม <laughs> ขับไปให้มันตรงๆ เออ ริมๆ เออ ขับไปเรื่อยๆ น่ะ ดูทางสิ เออ ไป ขับไปเรื่อยๆ ครับ ไปทางนู้นเอง ไปทางง่ายๆ เอง ขับเร็วๆ หน่อยสิ ได้แค่นี้เองเหรอ เออ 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 ไป โอ้โห เก่งว่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
นะ ก็ เออ ก็ให้เจ๊บอมหัดขี่เอง เจ๊บอมอะซื้อมาแล้วไปเก็บไว้ในบ้านนะ ไม่มีประโยชน์อะไรอะ ซื้อมา เออ หักแฮนด์ให้มันตรงๆ อย่าไปเบรกสิ อย่าไปหยุดสิ ไป ไป อะไร ไป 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 ดูทางสิ ไม่ต้องดัน เออ บีบมันแล้วก็หักให้มัน เออ ใช่ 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 วัยรุ่นรถไถ เออ โอ้ เก่ง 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 เก่งครับ เก่ง เลย ไปเลย
เอาไปขนอะไรอะบ้านเนี้ย
เดี๋ยวดูก่อนสิว่าจะขน เดี๋ยวดูก่อน มันมีอะไรให้ขนหรือเปล่าล่ะ ไป ไป แหม ไม่มองทางก็ได้เหรอ โอ้ ฝนตกมามันยุบนี่หว่า พี่น้อง ข่อยถมตรงนี้เบิด เขาว่าสิถม 10 รถ แต่ข่อยได้ 100 กว่ารถพี่น้อง <laughs> ข่อยก็เลยได้เป็นหนี้เขาอีกต่างหาก ข่อยสิวางแผน ไป ไป ครับ จะวางแผนตรงนี้เฮ็ดเป็นร้านกาแฟ ร้านลาบ ร้านลาบสกลนคร ร้านลาบสว่างแดนดิน เนาะ ร้านกาแฟน้อยๆ ให้ลูกสาว พี่น้องป้องปาย มีน้ำบ่วันนี้ มีน้ำบ่ มี บ่อนี่บ่ทันได้สูบน้ำ บ่ทันได้สูบปลา บ่อนี่เลี้ยงกบไว้ก่อนน้ำท่วม โอ้ เลี้ยงกบวะ เลี้ยงปลาดุก แต่ว่าน้ำท่วม
แม่กบ
บ่รู้ว่าปลาดุกมันอยู่บ่
แม่กบหมดยังอะ
หมดแล้วครับ
เหลือแต่ตัวเล็กเหรอ หนูงงทำไมตัวเล็กยังไม่โต ฮะ
หนูจะไปงงทำไมล่ะครับ โอ้ ใบมะขามแตกยอด แตกยอดไว้ต้มกบเนาะ
หนูเห็น
มะขามยักษ์พี่น้อง แต่ว่าฝักออกมาก็บ่ยักษ์คือเขาเด้พี่น้อง แหม เบิ่งฝักมะขาม
ก็ทำมันเล็ก
เออ มันบ่ใหญ่ มะขามยักษ์ว่าซั่น เดินมา เดินมาสิ
อันนี้มันต้นเล็ก มันก็เป็น
แล้วตาเอาเชือกมาขึงไว้ทำไมเนี่ย ฮะ ไปดูมะม่วงเนี่ย ไปดูมะม่วงที่มันสุกยังตรงนู้น
หนูเห็นตรงนั้นนะ ทางนั้นนะแม่
ฝนตกสองรอบมันมีน้ำในนี่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ หนูสูบน้ำออกมาทางนี้
จะสูบน้ำออกมาทางไหน เจ้านาย
หนูสูบน้ำมาจากทางตรงนั้นนะ บ่อใหญ่อะ
โอ้ ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้วเนี่ย
น่ะ มีเยอะอะ อันนั้นสุกแล้ว สุกหมดเลยแม่
มันไม่ได้สุก มันเป็นพันธุ์สีเหลือง นี่มันแค่มันแก่นอย่างเงี้ย <laughs> มะม่วง มะม่วง มะม่วงสายพันธุ์อหย่างมะม่วงเนี่ยรากดินอยู่นี่พี่น้อง
กิน
โอ้ย
กินได้ยังอะแม่
อันนี้เหรอ
ใช่ กินได้ยังอะ
เก็บเถอะ อ่ะ จับกล้องไว้
เก็บหมดเลยเหรอ
ไม่ ไม่ เก็บเอาแต่ลูกนี้
หนูอยากเก็บด้วย
อ๋อ ไป
ลูกนี้มันสุกแล้วเหรอแม่
สุกแล้ว เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เหลือสามสี่เครือ
หนูมาตัดกล้วยเองแม่
มาตัดกล้วยกับใครอะ
กับแม่เหมียว
ตัดไปวางไว้ตรงนั้นน่ะเหรอ เหรอ
รถคันนั้นมันไปไม่ได้ แม่ถือหน่อย
ไป
ไปหน่อย
แมว เอาใส่หน้าสิ แมว แมว กล้วยหน้าแล้ง ลูกบ่ใหญ่
แม่กล้วย
ไปดูหน่อไผ่สิ มันออกหน่อไหม
มันออกแต่ตัวเดียว
หือ
หนูมาดูแล้วมันออกแต่
ใครมาจุดมาเผาเนี่ย แม่หมิวหรือตา ไฟลืมแล้งพี่น้อง
มันมีแต่ตัวเดียวแม่หนอ
แต่มีน้ำให้มันก็ได้กินตลอด เห็นมันน่ะ
วันนี้มันไม่มี มันมีแต่ตัว
มันบ่มีแล้ว แต่จำไว้นะ กอเนี้ย เหง้าเนี้ย มันจะมีเห็ดโคนออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ไหนอะ
แต่มันยังไม่ออก ยายพูดถึง เนี่ยมันมีจอมปลวกนะ แล้วเห็ดโคนสิขึ้น ตามนี่
มันมีบวกเหรอ บวกมันจะขึ้นเหรอ
เอา ตะคอนจับปลาแล้วเหรอ
แม่ไปไหน
บ่อตะคอนยังไม่ลึกเท่าบ่อเราอะ บ่อเราลึกมาก โอเค พี่น้อง คลิปนี้อะไรนี้
บ่อนี้ยังไม่ใหญ่
ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเข้ามากดเป็นกำลังใจให้ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนลด้วยจ้า